เจริญสุขเจริญพร ศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธาร่วมอนุโมทนา ร่วมที่จะสร้างศาลาสำนักสงฆ์ ป่าฮัง รายงานให้ โยมพ่อโยมแม่พุทธศาสนิกชน เมื่อนี้ก็ภาคเช้า จะมีผู้เข้ามาตีผางสร้างเขาสิเข้ามา สร้างสิเข้ามาตีผางปักหมุดขุดหลุมฟุตติง เทฐานเทลิ้น ก่อนที่ยกเสา ปรับปรุงไว้ตั้งต่อหม้อไว้ เมื่อสิยกแท้ก็สิเป็นวันที่1 มกราคมหลังจากสวดมนต์ข้ามปีอยู่ ป่านี้แล้วก็สิได้ยกวันที่1คิดว่าพุทธศาสนิกชนผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพญาติโยม ก็คงสิหลายอยู่ จะเป็นการบวชชีพราหมณ์สวดมนต์ข้ามปี สวดต่ออายุสวดสะเดาะเคราะห์ ปีเก่าที่ผ่านมา เฮาเฮ็ดหยังแหน่ทำหยังแหน่ ทำถูกแหน่บ่ถูกแหน่ อาจสิเป็นกรรมเป็นเวรจองล้างจองผลาญ ย่านก็จะไป หรือว่าเฮา ปีนี้บ่โชคบ่หมานซวยเอ็นซวย หรือบ่สำบายเจ็บดูป่วยดู การสวดมนต์ข้ามปีก็คือเป็นการชำระจิตใจ แล้วก็สร้างอานิสงส์ทรงอานิสงส์ ให้เจ้ากรรมนายเวร ปีใหม่มาเฮาก็จัง เริ่มต้นใหม่ สร้างคุณงามความดี ใหม่ เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่บ่ดีเฮาก็ปล่อยถิ่มปะปล่อยไปบ่เอา จังซี่ ก็อัปเดตการที่เฮาสิสร้างศาลา ที่สำนักป่าฮัง สำนักสงฆ์ป่าฮังบ้านศรีประมวล ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬอาตมาบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ก็ขอบบุญขอบคุณสายบุญต่างๆญาติโยมเพิ่นก็ได้ บริจาคปัจจุปัจจัยมา ซอยสังกะสีแน่ซอยคาปูนแน่ ซอยบล็อกแน่จังสี่ อนุโมทนาสาธุเด้อก็ขอให้พี่น้องของเฮาญาติโยม มีความสุขความเจริญ ท่านทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยบุญตัวนี้ได้ค้ำสู้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งบ่ให้เจ็บให้จน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อนาคตสดใสอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานของเฮา ได้กราบได้ไหว้ ได้เคารพจนกว่าอายุของเฮาสิหาไม่ ก็หลายแม่อยู่ ก็บ่สามารถที่สิออกชื่อได้อ่านได้แต่ว่าก็อยู่กองด้วยการของเฮาก็ลงบัญชีบอกไว้เบิดอ่านให้ฟังเบิดละ อันนี้ช่อง YouTube เนี่ยเฮาก็บ่ทันได้อยากออกไปเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อนุญาต ก็ขอบบุญขอบคุณหลาย ก็แม่นำเล็กนำใจน้อยๆบ่ได้ว่ากันดอกครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ลงคนก็ว่าโอ้ยมี10มี100สิกล้าท่านเพิ่นสิรับบ่น้อยรับคือเก่าครับเพราะว่าเฮาอาศัยว่าหลาย ศรัทธาหลายพี่น้องหลายมาเฮาก็ได้มาสะสม ที่ได้เฮ็ดได้ทำ แต่สถานที่ตรงนี้อาตมาสิบอกไว้ว่าปฏิบัติธรรมทุกวันศีล ปฏิบัติธรรมทุกวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำเราจะจัดปฏิบัติธรรม ทุกวันพระ ก็มีญาติโยมเข้ามาร่วมเยอะ ถ้าบ่ได้เรียกว่าเข้าพรรษาบ่เข้าพรรษาบ่ได้เรียกว่าจัดเป็นปีเป็นเดือน อันนี้ทุกวันพระ ญาติโยมเขาจะมาร่วมอนุโมทนา บวชชีพราหมณ์ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ชุมชนหนองหัวช้าง ชุมชนบ้านนาล้อมชุมชนบ้านนาทอง ชุมชนคลองเจริญชุมชนท่าพระ ชุมชนบ้านหนองกุงและก็ชุมชนเจ้าภาพก็คือศรีประมวล นี่เป็นรวมกัน เฮ็ดทุกวันพระ บ่ได้เรียกปีบ่ได้เรียกเดือนเด้อ พี่น้องก็มาหลาย ศีลละ100ศีลละ200ศรัทธาก็เจ้ามาร่วมอนุโมทนา มาบวชชีพราหมณ์ไม่มีการสวดมนต์ ทำบัดเย็นสวดมนต์สืบต่อโศกชะตา มีการตัดกรรมตัดเวร แล้วก็ภาคเช้าก็ร่วมทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร อุทิศส่วนกุศลหาผีปู่ผีย่าผีพ่อผีแม่จังเสีย เขาเจ้าก็ได้มาร่วมกัน จึงว่าได้จัดขึ้น เมื่อนี้สร้างก็สิเขาว่าตีพางครับคุณพ่อ สร้างก็สิเขามาตีพาง ตีพางเราก็จะได้ขุดหลุมขุดติ้ง เทต่อหม้อไว้ เทต่อหม้อไว้ เมื่อวัน ที่1 มกราหลังจากที่บวชชีพราหมณ์สวดมนต์ข้ามปีเสร็จแล้ว9 นาฬิกาก็จะทำพิธี ยกเสาเอกเสาโท ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบบุญขอบคุณศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ อีกเทื่อหนึ่ง เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อผู้ละคนก็ว่าสิซอยได้ทางใดน้ออาจารย์ลงเบอร์โทรไว้ให้อยู่เบอร์โทรหมายเลขบัญชีธนาคารก็ลงไว้อยู่ อยู่ใต้คลิปนี่แหละ ลงไปอยู่บอกเบอร์โทรไว้อยู่ เรื่องก็โทรมาถามกันก็ได้ครับคุณพ่อคุณแม่ร่วมมุทนาอาบุญเพราะว่าเขาสั่งไม้ได้บ่ทันมีหยังเด้ เขาเฮ็ดไม้ทำไม้เองเลยว่าจะไป ก็ต้องอาศัยศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ อาจารย์นี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้ออนุโมทนาญาติโยมผู้ที่มีใจกว้างใจขวางกับหลายแม่หลายพ่อที่เพิ่นร่วมมาสาธุเด้อคุณความดีพ่อและแม่ก็ทำมาเทวดาให้เล็งเห็นได้พามโมทนาด้วยเทพในเขาในห้วยหนองบึงเจ้าพุ่มทีธรณีเทพไทยเห็นหูหอมขบวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสกลโลกให้เล็งเห็นเด้อเป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้พังทั้งคายคนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่าอำนาจองค์พระพุทธเจ้าความเศร้าให้ห่างหายถ้ามาปัดสิ่งร้ายหายจากไกลหนีพระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญบุญโญให้บุญสู้บุญซ่อนอย่าอาทรหอนแองสุขเกิดเองเพราะสร้างกุศลใดมากมีครับอนุโมทนาสาธุตัดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆญาติโยมพุทธศาสนิกชนจงมีแต่ความสุขความเจริญมีราบยศสรรเสริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดถ้าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบในทางธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำฤทธิ์จงพลันสำฤทธิ์จงพลันสำฤทธิ์เถิดขอเจริญพร